ยกมือไหว้ด้วย
สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีครั
ฟังคนดูคุณยายตาท่านอ่าคุณตาทำเห็นไหม
บ เอาไปแบ่งกันนะนี่อันนี้น้องเพชรหรือน้องพลอย
น้องพลอยค่ะ
อ่ะน้องเพชรลูก
เพชรมานี่ก่อน
อ่ะเอาไปให้เพชรก็ได้อ่ะ
ของยี่แตนค่ะ
อันนี้ตากินอันหนึ่ง
โอ้ของยายแตนไม่เอาค่ะ เอาให้น้องเลยลูกเอาให้น้องเลย น้องพี่พี่พลอยพี่น้องเพชรขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณ
ไม่ใช่
สองอันเอาเอานี่ไปเลยก็ได้ลูก
ค่ะ เอาทางนี้มาทางนี้ให้น้องพลอยน้องพลอยให้น้องทางนี้ ให้น้องทางนี้
ให้คุณยายด้วย
โอ้โหมีกักกี้พร้อม
ที่ห้อง
ว้ายหมดแล้วตา
เอากัน ที่พี่มาเลย
เอาไปให้ตาไปให้ตา
ตากินปิ้งตับตากินปิ้งตับ
เอาไปให้ตาเอาให้ตา
ไม่เอาลูกเอาไปให้คุณยาย
เอา
เดี๋ยวให้เขาซื้อมาให้ใหม่
ขอบคุณค่ะ
แต่แม่กินเหรอ
เออยายแตนกินก็ได้ค่ะ ถ้าหนูให้
หน้าหนาวเราต้องกินเนี่ย
เออนั่นกินข้าวกี่ถ่ายรูปโอ้โหเซลฟี่ด้วยนะคะ
อ่ามาถ่ายรูปกับคุณตา
อ่ะเซลอ่ะยกโป้อ่ะสองนิ้วโอเคยิ้มด้วยน่ารัก น่ารักด้วยนะ
ยิ้มกันพี่พลอย
เออยิ้มก่อนพี่พลอยพี่พลอยยิ้มด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ
เยอะเลยอ่ะ
มันโลไปกินกันมันกินกา
ไม่กินอะไรลูก
กินกาไปอยู่กับบ้านมามาไม่จ้าจะกินกากา
เอาขี้กาขี้กา โอ้ดูขี้กา
อืม
กาดูนะ
ไม่รักได้ไงไม่หลงได้ไงตาเอ้ย ไปดูตะขาบไม่ใช่ชิงกา
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
อืมตะขาบมันตายอยู่ในน้ำอ่ะ ได้ตั้งไหนจังเห็นแม่ตาอุ้ยตาดีให้
เออตาดีเว้ย
อืม